เว้ยคล้ายถั่วแต่มันจะแข็งกว่ามากเลย เราก็ค่อยเอาฟันขบทีละนิดทีละนิดเฮ้ยแต่ได้นานบอกเลยคุ้ม คั่วมะขามคั่วเนี่ยแจกเพื่อนทั้งห้อง เชื่อ
แต่แล้วทั้งสองก็ต้องตกใจเมื่อเขาได้เห็นเด็กผู้ชายอยู่ในลูกอมที่ผ่าออกมานั้น
อ่ะโอเคนะครับสวัสดีทุกคนด้วยทักทายทุกคนอย่างเป็นทางการอีก นะครับมอดของเรานะครับ
ทั้งสองจึงตัดสินใจที่จะเลี้ยงเด็กผู้ชายคนนั้นไว้จึงตั้งชื่อให้เด็กคนนั้นว่า
มอดอาร์เน็ตเวิร์กแล้วกันน้องฟ้านะครับเอ้ยฟุกนะครับ บูรี่นะครับเบอร์รี่นะครับ191ดีเจอะไรนะอ่านว่าอะไรรันเหรอรันฟีด้วยครับน็อตนะครับอนุพงศ์ซอมบี้ด้วยฮะน้องชมพู่นะครับมาต่อยเซมเบ้นะ
เต๋อเลยเหรอ ครับผม และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานอันยิ่งใหญ่เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามกันต่อเลยครับ
ARN นะครับ อูใช่ไหมอูนะครับ B นะ JI
วิญญาโซฟิลแต่ใช้ดิจิตอล
ด้วยนะครับ 191นะครับ จักรลิงนะครับตอสด้วยนะซอมบี้ของเราบอสนะครับซอมบี้จุดๆๆนะครับบอสนะครับเกมเมอร์ตั้มล่องลอยนะครับแม็กด้วยนะครับ
ภูมิใจเสนอ โมโมทาโร่ ให้เสียงภาษาไทยโดย สักรุ
B นะครับหัวเพชรน้องอื่นนะครับ B Hunter นะครับฮักกี้นะไอนะครับเลิฟคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วหัวเทาทุกคนนะครับ เข้าสู่ห้อง96ของเราครับกับ นะครับเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับชีสานางไม้ต่างๆนะครับ คืนนี้จะดูสอนตี 2มาครับก็น่าจะนะครับก็น่าจะ อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลา นักมวยพร้อมกายพร้อมเราทำได้ ไป นะครับที26พี่ เอ้ยฮักกี้มาว่ะเฮ้ยฮักกี้คนเมื่อวานใช่ไหมกี้ใช่ไหมฮักกี้นะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีด้วยอ้าวแหวนโอ้ยแหวนจากน้องการมาเปิดมาแบบหนักนะน้องการเมื่อกี้ตอสนะครับตอสเล่นแหวนไปแล้วนะครับเอ้ยตอสเอามงบอกโฮโมมาไงแหวนมามงมาไม่มงกันแน่นอน
เต๋อ ตื่นหรือยังลูก
น้องโฮโมมาว่ะโฮโมชื่ออะไรนะโมชื่อโมป่ะชื่อโมไหมชื่อโมหรือป่ะ
ตื่นแล้วเหรอลูก ตื่นมาก็ดีแล้ว ยายมีเรื่องอยากจะให้เต๋อช่วยยายสักหน่อย
โมชื่อโมบอก โม ผมแหวนไปแล้วอ่ะจดไปแล้วแม็กจดไปแล้วของแม็ก
ไอ้ยักษ์ลูกไอ้ยุกน่ะมันยืมตังยายไป 2,000
โมป่ะที่ส่งมงมาที่โมป่ะโมป่ะ ดู